สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้งาน โปรแกรม Bplus MINI ERP เรื่อง ลักษณะการทำงานของหน้าจอโปรแกรม จะแบ่งออกเป็น 3 แถบหลักๆ คือ 1. แถบเมนู แถบเมนูจะประกอบไปด้วย เมนูแฟ้ม เมนูรายงาน เป็นเมนูที่เก็บรายงานเพื่อให้ท่านสามารถตรวจสอบการทำงานของท่านได้ โดยจะผันแปรไปตามหน้าจอที่ท่านทำการเรียกใช้ค่ะ เมนูหน้าต่าง จะเก็บหน้าต่างการทำงานที่ท่านทำการย่อหน้าจอไว้ค่ะ ซึ่งท่านสามารถเรียกขึ้นมาทำการบันทึกข้อมูลได้อีก เมนูวิธีใช้จะเก็บคู่มือแบบย่อ การใช้งานในส่วนงานต่างๆ แต่ละหน้าจอค่ะ 2. แถบเครื่องมือ จะเป็นแถบที่เก็บเครื่องมือต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงาน ประกอบไปด้วย เครื่องคิดเลข ปฏิทิน เพิ่มเติม แก้ไข ลบ เพื่อใช้สำหรับการเพิ่มเติม ลบ หรือแก้ไขเอกสารหรือข้อมูลที่ท่านต้องการค่ะ ปุ่มฟื้นฟู ใช้สำหรับรีเฟรชหน้าจอ ปุ่มค้นหา ใช้สำหรับการค้นหาข้อมูลแต่ละหน้าจอ ปุ่มสอบถาม คือปุ่มที่ใช้ในการสอบถามการทำงานแบบง่าย ซึ่งเป็นข้อมูลที่ท่านต้องการสอบถามเป็นประจำ เช่น จำนวนสินค้าคงเหลือ ราคาที่เคยขาย ราคาที่เคยซื้อ สภาพลูกหนี้คงค้าง สภาพเจ้าหนี้คงค้างค่ะ 3. แถบส่วนงาน คือแถบที่ใช้ทำงานของโปรแกรม โดยการทำงานจะทำงานบนลงล่าง ซ้ายไปขวาค่ะ และแบ่งข้อมูลการทำงานออกเป็น 4 ส่วนคือ แถบเมนูหลัก จะประกอบไปด้วยงานประจำวันใช้สำหรับการเลือกบันทึกเอกสาร การตั้งค่า ใช้สำหรับการสร้างรหัสข้อมูลต่างๆค่ะ ซึ่งเมื่อเราคลิกเมนูหลัก โปรแกรมก็จะทำการแสดงเป็นเมนูย่อย เพื่อให้เราเลือกวิธีการทำงานค่ะ เช่น เราคลิกที่การตั้งค่า โปรแกรมก็จะแสดงไอคอน เพื่อให้เราเลือกในการสร้างรหัสค่ะ เช่น สินค้าคงคลัง เป็นการสร้างรหัสสินค้า ฝ่ายขายเป็นการสร้างชื่อพนักงานขาย ฝ่ายการเงินเป็นการสร้างรหัสลูกหนี้ เจ้าหนี้ รหัสค่าใช้จ่ายย่อย เพิ่มสมุดเงินสดค่ะ ฝ่ายบัญชีใช้สำหรับการเพิ่มผังบัญชี หรืองวดบัญชีที่ใช้ในการปิดงบ ระบบเอกสารจะเป็นการกำหนดเลขที่ running ของระบบเอกสารในโปรแกรมค่ะ เมื่อเราคลิกที่ส่วนงานย่อย เช่น สินค้า โปรแกรมก็จะแสดงแถบส่วนงานเพื่อให้เราทำการเพิ่มข้อมูลค่ะ และเมื่อเราคลิกแถบส่วนงาน โปรแกรมก็จะแสดงข้อมูลทั้งหมดที่เราทำการเพิ่มไว้ค่ะ นี่คือตัวอย่างการทำงานของหน้าจอโปรแกรมบัญชีบริหารสำเร็จรูป Bplus MINI ERP ค่ะ